สวัสดีครับ ผม Akangee ครับจาก Mahaheng ครับผม กรณีที่ชนแล้วหนีนะฮะต้องทำยังไงบ้างนะฮะ เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา สิ่งแรกที่คุณต้องทำนะครับก็คือว่า ต้องโทรไปแจ้งประกันนะฮะประกันเขาก็จะเข้ามาดูเหตุการณ์นะครับแล้วก็จะพาทางคุณนะครับเข้าไป แจ้งความที่ตำรวจนะครับเพื่อให้เขาดูสถานการณ์เป็นเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่คุณทำนะฮะ ถ้ามีกล้องวงจรปิดหรือว่าตอนที่เกิดเหตุนะครับ จำทะเบียนรถจำสีรถไว้ได้ยิ่งดีนะฮะ เพราะว่าจะเป็นหลักฐานในการมัดตัวของคู่กรณีได้นะครับทีนี้เรามาดูกันว่า ประเภทไหนสามารถคุ้มครองกันได้บ้างนะฮะเริ่มจากประเภทหนึ่งแน่นอนครับว่าคุ้มครองอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าชนแล้วหนี ในกรณีที่ ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นทะเบียนอะไรครับสีอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วกล้องวงจรปิดในบริเวณนั้นนะครับไม่สามารถระบุได้ตัวนี้ก็จะมีค่าเงื่อนไขครับ ส่วนถ้าเป็นประเภท2บวก3บวก จะต้องมีหลักฐานนะครับว่าเป็น ทะเบียนรถอะไรครับเพราะว่าถ้าทราบทะเบียนรถเนี่ยครับทางบริษัทประกันก็จะได้ เช็คดูได้ว่าเป็นใครแล้วก็ตามสืบความเอาครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นประเภท3ครับ3เฉยๆนะครับก็คือคุ้มครองของ เฉพาะคู่กรณีแน่นอนว่าตัวนี้จะไม่มีผลอะไรครับ ถ้าอย่างไร ตอนที่เกิดเหตุให้มีสติกันไว้นะครับแล้วก็ แนะนำครับกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงมากครับติดรถเอาไว้ครับเป็นหลักฐานที่ดีครับในการดำเนินคดีครับ ครับขอบพระคุณครับ